สวัสดีครับยังอยู่กันที่งาน Big Motor Sale 2020 นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Mini John Cooper Works GP 2020 อยากรู้เป็นไง ไปรับชมกันได้เลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้า Mini John Cooper Works GP 2020 นะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่น gen ที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องรอกันถึง 7 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ gen แรกนะครับถูกออกมาสู่ตลาดนะครับปี 2007 นะแล้วก็ตัว gen ที่ 2 เนี่ยปี 2013 และนี่นะครับ 7 ปีที่รอคอยครับ มาแล้วครับ gen ที่ 3 ก็คือรุ่นนี้เลยนะครับความพิเศษของเจ้า Mini John Cooper Works GP ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ limited มากๆนะครับ เพราะว่า ทั่วโลกเนี่ยถูกผลิตออกมาเพียง 3,000 คันทั่วโลกเท่านั้น โหย ผลิตมาไม่เยอะต้อง limited สุดๆ อะไร limited บ้างดีกว่านะครับ สีนี่ครับ สีครับ สีตัวนี้เลย สีตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีRacing Grey Metallic นะครับเป็นสีที่ถูกออกแบบมาครั้งแรกนะครับในรุ่นนี้เลยนะครับผม นี่นอกจากสีตัวรถที่เป็นสีพิเศษแล้วนะครับ ยังมีในส่วนของสี Melting Silver นะครับเป็นสีเงินสะท้อนแสงนะครับนี่รับกับตัวรถตัดกันมาแบบนี้หูกระจกข้างก็เป็นสีเดียวกันด้วยเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในส่วนของลายตัดต่างๆนะครับ ยังตัดไปด้วยสี Piano Black นะครับแบบนี้เลยโลโก้ก็เป็นสีดำแบบนี้สวยมากๆเลยนะครับ นี่ ยังไม่จบนะครับ เพิ่มความ GB เข้าไปนะครับ ตัดด้วยโทนสีแดงแบบนี้เลยครับ นี่ mood and tone แบบนี้เลยได้ความดุดันได้ความหล่อนะครับ นี่มีสติกเกอร์คาดแดงแบบนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวให้ชมรอบๆคันก่อนนะ รอบตัวรถแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ สวยมากๆเลย มันเป็น limited นะครับคุณผู้ชมครับมีเพียง 3,000 คันทั่วโลกเท่านั้นนะครับ ต้องบอกกันว่าในไทยเนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่า มีไม่ถึง50คันเลยก็ว่าได้นะครับที่มาถึงไทยแล้วนะครับผม เอาละครับ โม้กันรอบตัวรถไปเยอะแล้วนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกกันว่า สุดอีกรุ่นหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับเป็นคันเล็กก็จริงแต่ว่าเป็นรถซิ่งรถสปอร์ตที่แบบ โห วางเครื่องกันมาแบบโหดๆเลยทีเดียวเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ นี่ครับนี่ห้องเครื่องนะครับของตัวเจ้า Mini JCW นะครับ John Cooper Works GP 2020 นะครับ ตัวนี้เนี่ยใครอยากหาความเร็วความแรงของรถคันนี้เนี่ยสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ Mini Twin Turbo ครับ 2.0 นะครับเครื่อง 2,000 นั่นแหละครับตัวนี้นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 306 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100เนี่ยคันนี้ทำได้สูงสุดนะครับ 5.2 วินาทีนะครับ 5.2 วินาทีนี้ก็0ถึง100นี่จัดได้เลยครับผม ถือว่าเล็กโหด จัดใหญ่จัดเต็มกับคันนี้ได้เลย นี่ สุดยอดไปเลยครับ การวางเครื่องของรถคันนี้นี่ถือว่าสุดจริงๆ โอเคครับหลังจากดูห้องเครื่องกันไปแล้วครับ เริ่มที่ด้านข้างกันก่อนนะฮะตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยต้องบอกกันว่า เป็นสิ่งแรกเลยก็ได้นะครับที่ตัวเนี้ยถูกออกแบบมานะครับถ้าเทียบกับตัวเจนก่อนๆหน้านะครับไม่มีก็คือตัวนี้เลยตัวนี้เขาเรียกว่า Box Fender นะครับ ตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นตัวเหมือน Aerodynamic ของตัวรถนะครับผม นี่ปกติเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยจะถูกติดตั้งในรถที่ลงสนามนะครับแต่ว่านี่เลยครับ ถูกออกแบบมาครั้งแรกนะครับเพื่อใช้ในการเชิงพาณิชย์ก็ถูกออกแบบมาบนตัวรถคันนี้เท่านั้นนะครับผมครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับและที่สำคัญตัวนี้นี่เป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์ โอ้ เป็นสีเทาตัดดำแบบนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับและที่สำคัญตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ มีเลขรุ่นระบุนะครับไม่ใช่เลขรุ่นเลข number ของตัวรถซึ่งคันนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกมี 3,000 คันทั่วโลกคันนี้คือคันที่ 1,442 นะครับถือว่า rare item สุดๆนะครับคุณผู้ชมครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับผม ต้องบอกเลยว่าใครมีครอบครองนี่ถือว่าจี๊ดจริงๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยด้านหลังไม่ใช่ด้านหลังครับ ด้านล้อกันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับยางฮันกุ๊กนะครับผมตัวนี้ นี่ฮันกุ๊กรุ่น Ventus S1 Evo Z นะครับขนาด 18 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นล้อขนาด 18 นิ้วนี่ จานเบรกขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมกับคาลิเปอร์สีแดงนะครับคาลิเปอร์ตัวนี้เป็นคาลิเปอร์สี pot สีแดงด้วย ถึงบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ย จี๊ดมากๆด้วยเพราะว่าก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ถูกออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นลายใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็ pot เบรกขนาดใหญ่นะครับโห ต้องบอกเลยว่าสุดๆจริงๆนะครับ และที่สำคัญนี่ตรงกลางดุมล้อนี่มีโลโก้ GP ด้วย เป็นไงครับคุณผู้ชมครับหล่อสุดๆเลยนี่ให้ดูด้านหลังด้วย นี่สุดๆมาต่อที่ด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะครับด้านหลังตัวนี้เลยนี่สปอยเลอร์ขนาดใหญ่ นี่ สุดยอดไปเลย คือเห็นแต่ไกลนะฮะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าโหรถซิ่งรถสปอร์ตส่วนใหญ่ต้องมีแบบนี้นะฮะโอ้โห ยังไม่ทิ้งลวดลายความ GPE นี่มีลาย GP ด้วย ตัดแดงแบบนี้ด้วยนะสุดยอดเลย และนี่ที่ผมบอก นอกจากสีตัวรถที่เป็นสีเทานี่ตัดด้วยโทนดำแบบนี้ลาย piano black โลโก้ก็เป็นลายโลโก้ดำ ถือว่าตัดกันมากเลยนะครับผมสุดยอดไปเลย แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นลายธงยูเนียนแจ็คนะครับผมนี่ลายธงชาติอังกฤษ คือพอเหยียบเบรกมานี่โหหล่อมากๆนะครับ แล้วก็ ด้านหลัง diffuser นะครับผมก็ต้องเป็น แบบใหม่เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวท่อเนี่ย นี่ท่อ ถ้าใครเห็นของจริงต้องบอกว่าใหญ่จริงๆนะตัวนี้ขนาด 90 มิลลิเมตรนะครับผม คือไม่มีฝาครอบหรืออะไรเลยเป็นแบบนี้เลยครับ ได้ความเท่ความดุดันความสปอร์ตนะครับตั้งแต่หน้าจดหลังแบบนี้โห หาไม่ได้ที่ไหนแล้วครับ ที่คันนี้เท่านั้นนะครับ Mini John Cooper Works GP ตัวปี 2020 ครับ ดูภายนอกกันไปแล้วนะครับมาชมภายในกันบ้างนะครับ ภายในคันนี้นี่ ยังคงความเป็นเอกลักษณ์นะครับในส่วนของ John Cooper Works นะครับตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นนี้เลยนะครับผมแต่ว่า มีความแตกต่างอะไรใหม่บ้างนะครับอย่างตัวเบาะนี่ตัวนี้เป็นเบาะ Recaro นะครับ เบาะ Recaro ผิวสัมผัสนี่เป็นแบบ สวยมากเลยครับ แล้วก็เดินด้ายสีแดงนะครับแล้วก็ปัก ปั๊มลาย GP ด้วยตรงนี้ โห ตัวเกียร์นี่เกียร์ผมต้องบอกก่อนว่า ถ้าเป็น mini รุ่นก่อนๆเนี่ยนะครับตั้งแต่รุ่น Gen 1 Gen 2เนี่ยจะเป็นเกียร์กระปุกนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ8 speed นะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าสามารถขับขี่ง่าย ในปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับบางคนอาจจะไม่ถนัดกับการขับเกียร์กระปุกนะครับตัวนี้เป็นเกียร์สปอร์ตแล้วนะครับเกียร์ต่อออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับตัวนี้เดินด้ายนะครับเดินด้ายแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นี่ เผื่อว่า ใคร แบบว่าบางทีกรณีแบบเข้าโค้งเข้าอะไรเนี่ยตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้ดูด้วยโอ้โหสุดยอดเลย เอกลักษณ์ของแบบรถสปอร์ตรถแข่งนะต้องมีแบบนี้ ตรงนี้มี paddle shift ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ paddle shift ด้วย โอ้ texture มันดีมากเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ เดี๋ยวเราขออนุญาตดูหน้าตาข้างในกันบ้างนะครับแบบชัดๆเลย นี่ตัวนี้ก็เป็น ลวดลายนะครับ ปั๊ม number ไว้เลยนะครับว่ารถคันนี้เป็น number ที่เท่าไหร่นะครับ จะเป็นแบบ number เดียวกับข้างตัวรถเลยนะครับก็อย่างที่ผมบอกคันนี้เป็น limited edition นะครับมี 3,000 ทั่วโลกนะครับ 3,000 คันทั่วโลกคันนี้คือคันที่ 1,442 นะครับ นี่โหปุ่มต่างๆนะครับ Engine Start แบบนี้เลย Start Stop เกียร์แบบนี้ โอ้ แล้วหน้าปัดตัวนี้เป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับ แล้วก็ยังคงเอกลักษณ์ของ mini นะครับผมก็คือ หน้าปัดนะครับเข็มวัดรอบจะเป็นแบบ อนาล็อกนี่อนาล็อกเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะฮะเปิดนะฮะ นี่สุดยอดไปเลยครับ นี่เข็มวัดรอบเนี่ยเห็นไหมเป็นแบบอนาล็อกนะครับฝั่งท้ายฝั่งซ้ายเป็นอนาล็อกฝั่งขวาก็จะเป็นเกี่ยวกับ ค่าปัดน้ำมันต่างๆนะครับผม โอ้ปุ่มต่างๆ เจ๋งมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับ เท่สุดๆ เราไปดูด้านหลังของรถกันบ้างครับ
2020 โดยงานจะเปิดให้เข้าชมไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 30 สิงหาคม ในวันธรรมดาจะเปิดตั้งแต่เวลา This Company Limited Welcome you to Big Motor Fair 2020.
นี่ด้านหลังนะครับ ก็ คันนี้เป็นรถสปอร์ตนะครับก็ถูกออกแบบมาให้นั่งได้2ท่านนะครับด้านหลังก็ตัดเบาะออกไปทำให้รถดู มีความแบบเบามากขึ้นแต่ก็ไม่ทิ้งลวดลายความสปอร์ตนะครับและนี่ยังมี roll bar แดงๆแบบนี้โหเอกลักษณ์ของ Mini John Cooper Works แล้วขนาดใหญ่ด้วยนะ และใครเห็นไหมเอ่ยนี่ belt ผมเห็น belt อยู่ลืมบอกภัย belt นี่ครับคุณผู้ชมครับ belt สีแดงด้วยโห เด่นมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้สุดๆนะฮะคันนี้ Mini John Cooper Works GP ปี 2020 gen ที่ 3 ใครกำลังหาหรือว่าอยากได้นะครับต้องบอกกันว่า สุดจริงๆนะครับถือว่าครอบครองแล้วเนี่ยเป็น rare item เลยก็ว่าได้เพราะว่ามีเพียง 3,000 คันทั่วโลกเท่านั้นนะครับเน้นย้ำเลยก็ว่าได้นะครับ ก็สำหรับเจ้า Mini John Cooper Works นะครับ GP ปี 2020 นี้ต้องบอกเลยว่าจี๊ดสุดๆเลยนะครับใครที่ได้ไปครอบครองเป็นเจ้าของนี้ต้องบอกเลยว่า ควรค่ากับการเก็บสะสมอย่างมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการรถรุ่นนี้นะครับรีบหน่อยนะครับก็เหลืออยู่แค่2คันสุดท้ายเท่านั้นนะครับผมคันนี้ก็จองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ